สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไก่กับมาวนมาเวียนนำแม่มา เออได้ย่องเอา ได้ย่องเอาย่องเอา อัน เดี๋ยวสมาเฮ็ดแก๊กแก๊กก่อนเอาเบิ่งกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน แล่นนำแม่นี่ดีปานหยัง แล่นนำแม่นี่เก่งปานหยังแม่บอกให้กินข้าว มันก็จะไปหากล่องเพิ่นสิแล่นนำเอาเพิ่นไปทางที่เพิ่นสิแล่นนำ แล่นนำเด้อพี่น้อง แม่สิไปปิดกล้องแล่นนำ <laughs> นี่ล่ะความสุขพี่น้องเอ้ยมาหมดแล้ว อย่าแล่นมากองอยู่ใต้ตีนแม่พี่พี่น้อง ส่วนทางนี้ก็สิเป็นกระต่ายเนาะพี่น้องแหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเออ อันนี้กระต่ายน้อยเอาเพิ่นมาออกกำลังกายนำกันเพิ่นสิเต้น พู้นน่ะ โคงโยงเคงเยง คันแม่อยู่นำไก่เพิ่นก็สิเงียบจักหน่อยพี่น้อง กระต่ายเพิ่นก็สิดีใจถ้าอยู่นำพี่น้องเอ้ยเลี้ยงแบบครอบครัวอีหลีเด้ของแท้เด้นี่ พู้นน่ะพวกเจ้าเบิ่งความ ความสนุกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ตัดมาเบิ่งไก่บัดนี้ ไก่คันแม่อยู่เพิ่นก็อยู่เด้ คันแม่ไปก็แล่นเด้ นี่พี่น้อง อยู่นำแม่ เพิ่นชินแล้วเพิ่นติดแล้ว นี่ล่ะพี่น้องให้เบิ่งในสวน ว่าความสุขขนาดใด สำหรับตรงนั้นก็สิเป็นฟาร์มกระต่ายฝั่งขวามือสิเป็นฟาร์มไก่แจ้ แล้วก็สิเป็นหนูตะเภาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส่วนยายไหมก็สิเป็นแม่บ้านดูแล ทำความสะอาด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะยามบ่อยู่ก็ยายไหมล่ะดูแลให้พี่น้อง นี่ล่ะอยู่นำเขาไป อยู่นำเขาก็ถือว่ามีความสุขเด้อพี่น้อง อืม แต่อยากเบิ่งไกลไกลสิถ่ายเบิ่งว่าเพิ่นอยู่นำกันจั่งใด นี่พี่น้อง เพิ่นก็สิแล่นจี้กี้กี้กี้อยู่จั่งซี้ล่ะกระต่ายก็สิอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เออคันแม่อยู่ใกล้ก็เพิ่นก็สิบ่เป็นหยังเพิ่นก็สิแล่นหากิน เออ แต่ว่ากระต่ายนี่สิกระโดดหาแม่แหน่อยู่เดะ คันบ่เห็นแม่ นี่พี่น้อง พาเบิ่งความสุขของแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขของแต่ละวัน นี่ล่ะ ความสุขของแต่ละมื้อแต่ละวัน เห็นบ่ เออเก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย อันนี้ก็สิมาเฝ้าแต่แม่ไก่ก็ได้ ไก่ก็สิมาเฝ้าแต่แม่ นี่ล่ะอยู่นำเขาพี่น้อง แม่ไป แม่ไปนั่งอยู่หั้นแล้วเพิ่นก็สิ อั่น แล่นเข้าไปอยู่นำเด้ เทิงไก่เทิงกระต่าย มาแล้วพี่น้อง มามาโอ้ยอย่าแล่นนำแม่เถาะ ไปกินข้าวนั่นน่ะ มามาหาแม่ดอกลูกไปกินข้าวเด้อบ่ได้สิมาหาแม่นั่งเจิมกึมเจอะเจิมเกยเจอะเจิมเกยโอ้ยพี่น้อง เทิงไก่เทิงกระต่ายจะเป็นตัวอีกขาไปถึงไหน เรียกด้วยความฮักเด้อพี่น้องมาพี่มามาหาแม่ จังมือหาแม่ อยากให้แม่อุ้มก็แม่ก็อุ้มทุกตัว เลี้ยงด้วยความฮักเด้อพี่น้องบ่ได้เลี้ยงแบบเขาเจ้าขายในตลาดเด้ เจ้าก็เบิ่งไก่แม่คันแม่อยู่ไสก็อยู่หั่น อืออืออือ ไปกินข้าวไปลูกไปกินข้าวเด้อมามานำแม่ดอก เอ้อไปกินข้าวเด้อไปกินข้าวติ๊กติ๊กเด้อ มานำแม่ดอก โอ้แต่ดอกโอ้แต่ดอกมา เอาตัวใดใส่อุ้มอีกตัวใดใส่อุ้มอีกมา มา มาตัวใดใส่แม่อุ้ม ตัวนี้น้อยนี่ ตัวนี้น้อยนี่อยากให้แม่อุ้มคักเลยตื่นขึ้นมาก็อยากให้แม่อุ้มโลดตื่นขึ้นมาอืม คนโตหน่อยพี่น้อง คนออกจากห้อง อีไก่น้อยแม่ก็อุ้มบ่ได้แล้วมันหลายโพด มันหลายโพดไปกินข้าวไปลูกไปกินข้าวนะคะ โอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่กับเขา ความสุขของข่อยก็มีซ้ำนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งแม่ เบิ่งแม่หลีกทางแม่แน่ให้แม่ย่างแน่คันแม่ย่างก็แล่นนำโลดมาพี่ ต้องคอยย่องบ่สิแล่นออกหน้าพี่น้อง อืม สิแล่นออกหน้ากันเห็นแม่ย่องมา อืมเห็นบ่ อืม สนใจตัวไหนสอบถามได้ มีทั้งเอ็นดี้ฮอลแลนด์ลอฟ มีทุกอย่างพี่น้องเอ็นดี้ฮอลแลนด์ลอฟ สนใจตัวไหนสอบถามได้ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่แจ้สวยงาม ไก่แจ้สวยงาม เห็นบ่พี่น้อง ไก่แจ้สวยงาม กินข้าวเห็นแม่อยู่ไสก็สิไปหม้องหั้นล่ะพี่น้อง คือว่าเด็กน้อยเนาะ เห็นอยู่ไสก็สิไปหม้องหั้นล่ะ เด็กน้อยของแท้ อันนี้นั่งเล่นกันพี่น้อง นั่งเล่น อันนี้สิเป็นกลุ่มฮอลแลนด์ลอบ อืม แย่งกันกินเฟี้ยง ฮอลแลนด์ลอบ เอนดี้ มินิและกำมะหยี่ สายพันธุ์ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไลออนเฮด ที่อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง อีกกลุ่มหนึ่งสิเป็นอยู่ทางพี่เด้อ พี่นั่งกินหญ้าง้อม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 อยู่ทางพี่พี่น้อง คันเห็นแม่เนี่ยกระโดดย่อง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 เถอะเด้ถ้าแม่อยู่นำเพิ่นสิเงียบอยู่สิล่ะ ถ้าแม่บ่อยู่สิกระโดดหาพี่น้อง แม่บ่อยู่กระโดดหา นี่ เห็นบ่เป็นชี้กัน อย่ายืน อย่ายืน นี่พี่น้อง ความสุขของแต่ละมื้อมันก็อยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ